สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ yatoy thamdai by pp นะคะ คลิปนี้ย่าต้อยชวนทุกคนเพื่อนๆมาทุบใบไม้ดอกไม้ลงบนผืนผ้าสำหรับวันนี้ย่าต้อยจะทุบลงบนถุงร่วมใจพักรักสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งย่าต้อยเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบังเอิญว่ามีแล้วก็ได้ใบไม้ดอกไม้มาด้วยค่ะอุปกรณ์มีถุงผ้ามีดอกมีใบไม้ดอกไม้เราจะใช้ดอกไม้อะไรก็ได้นะคะของย่าต้อยใช้เนี่ยจะใช้เป็นต้อยติ่งนะคะแล้วก็เทปเทปใสหรือเป็นผ้าพลาสติกก็ได้นะคะแล้วก็ค้อนจะเป็นค้อนเหล็กหรือว่าเป็นค้อนพลาสติกหรือเป็นสากกระเบือก็ได้นะคะสำหรับค้อนตัวนี้ค่ะเออบางทีถ้ามันเป็นค้อนเหล็กเนี่ยมันอาจจะมีคมก็พันด้วยผ้านะคะหาผ้ามาพันไว้ทำแบบนี้ค่ะและอีกอันหนึ่งก็ขาดไม่ได้ก็คือเขียงค่ะเขียงนะคะมันจะมีความแน่นค่ะระวังนิดนึงนะคะถ้าบ้านเราเป็นทาวน์เฮาส์การตอกจะอาจจะทำเป็นเสียงรบกวนให้เพื่อนบ้านได้รำคาญได้ค่ะเรามาเริ่มจากการวางดอกไม้กับใบไม้ว่าเราจะวางในรูปแบบไหนวางตรงไหนนะคะพอวางได้ที่เสร็จแล้วก็จะใช้เทปกาวเนี่ยค่ะแปะลงไปเพื่อไม่ให้เขาเขยื้อนแล้วก็เป็นการสะดวกเวลาเราเอาออกด้วยติดเทปให้ทั่วบริเวณที่เราวางใบไม้และดอกไม้การใช้ใบไม้กับดอกไม้เนี่ยค่ะแล้วแต่เลยนะคะว่าเราสามารถที่จะหาใบไม้ชนิดไหนได้ดอกไม้ชนิดไหนได้ก็เอาเท่าที่เรามีแล้วก็ทำเพราะว่าดอกไม้ส่วนใหญ่สีเขาก็จะออกสีอยู่แล้วและใบไม้สีเขียวมันก็จะต่างกันตรงที่ว่าถ้าใบไม้แก่ก็จะเป็นสีเข้มใบไม้อ่อนก็จะเป็นสีสีที่ซีดกว่าซึ่งการให้สีก็จะต่างกันเป็นสีอ่อนกับสีเข้มนั่นเองค่ะเพราะว่ามันเป็นการดึงเอาสีของใบไม้และสีของดอกไม้แล้วก็ยางของดอกไม้ยางของใบไม้ลงมาติดกับผ้านั่นเองค่ะแล้วก็การทำครั้งนี้ย่าต้อยไม่ได้ยังไม่ได้แช่ผ้าหรือซักผ้าหรือแช่ใบไม้ในน้ำอะไรทั้งนั้นนะคะก็คิดว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วปกติการย้อมการอะไรก็ตามเราก็มักจะใช้สารส้มหรือเกลือแช่น้ำคราวนี้ก็คงคิดว่าน่าจะใช้เป็นสารส้มหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วค่ะติดให้ทั่วนะคะระวังนิดนึงค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราวางตำแหน่งลงไปแล้วมันไปติดใบไม้มันก็จะทำให้เขยื้อนแล้วก็ดึงออกยากค่ะ เมื่อติดเทปใสหมดแล้วเราก็จะเริ่มทำการทุบแล้วค่ะ เราใช้เขียงนะคะเอาเขียงมาลองค่ะเพราะว่ามันจะหนาแน่นกว่าเพราะว่า บางทีโต๊ะแบบนี้ มันไม่แน่นเหมือนเขียง ถ้าเราทุบบนโต๊ะแบบนี้เราก็ต้องพยายามทุบให้ใกล้ๆกับเสาโต๊ะนะคะขาโต๊ะนั่นเองค่ะ ทุบให้ทั่วบริเวณทุกๆใบเลยนะคะ ที่จะออกเห็นชัดที่สุดก็คือตรงเส้นใบนะคะเส้นใบตรงกลาง ค่ะ เขาจะเห็นได้ชัดเพราะว่าตรงนั้นจะมีน้ำหรือมียางเยอะที่สุดค่ะ ถ้ายังไม่ออกเราก็พลิกกลับไปดูนะคะด้านหลังได้ว่าสีชัดหรือยังถ้าไม่ไม่ชัดเราก็ทุบไปเรื่อยๆค่ะ จนเห็นว่า สีเขียวเนี่ย มันหายไปจากบนใบไม้แล้วมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้ว คว่ำผ้าแล้วก็ไป ทุบด้านหลัง ของผ้าอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ชัดเจนไปถึงด้านหลังด้วย ค่ะทุบไปเรื่อยๆเลยค่ะทุบให้ทั่วค่ะ อาจจะเมื่อยหน่อยนะคะค่ะ เปลี่ยนมือซ้ายมือขวาไปค่ะไปเรื่อยๆค่ะ มันเป็นการทุบเอาสีออกจากใบไม้แล้วก็เอาให้ไปติดบนผ้านั่นเอง เป็น เป็นเรื่องง่ายๆนะคะก็ตรงนี้จะสะดวกตรงที่ว่าเราไม่ต้อง เอาไปต้ม ผ่านความร้อนน่ะนะคะเอาไปนึ่งหรือเอาไปต้มผ่านความร้อนมันก็จะเป็นการง่าย การต้มผ่านความร้อนหรือการนึ่งผ่านความร้อนก็คือ Eco Print นะคะ Eco Print แต่นั้นก็ต้องเอาผ้าไปทำให้เป็นด่างก่อน ใช้ความเป็นกรดเป็นด่างดึงผ้าดึงสีจาก ใบไม้ออกมานะคะแล้วก็เอาใบไม้ ไปแช่น้ำสนิมก่อน ทุบไปเรื่อยๆเลยนะคะ การทุบแบบนี้ถ้าเราไม่ใช้ เทปกาวหรือพลาสติก วางไว้ข้างบนเราก็จะใช้ผ้าอีกผืนหนึ่งมาทับ แล้วสีของผ้าของใบไม้ดอกไม้เนี่ยก็จะออกมาปรากฏบนผ้า ที่เราทับลงไป ก็จะสวย ถ้าเราต้องการให้มันเหมือนกันเราก็ทับแบบนั้นนะคะทุบไปให้ทั่วเลยนะคะ เราลองกลับด้านอีกด้านหนึ่งมาดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ค่ะมันก็จะมีสีทะลุออกมานะคะแล้วก็จะตอกด้านนี้ ด้วยเพื่อให้เห็นสีได้ชัดขึ้นนะคะถ้าเราต้องการลาย ตอกไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าสีเขาจะทะลุออกมาค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะว่า เส้นที่สีที่เห็นได้ชัดนะคือเส้นที่เป็นก้านหรือว่า กลางใบเส้นกลางใบ จะเห็นชัดก่อนเพื่อน ค่ะมาดูค่ะ ที่เป็นสีเขียวเนี่ยค่ะ ก็แสดงว่าสียังลงไม่หมดที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยคือสีเขียวลงไปอยู่บนผ้าแล้วนะคะแล้วก็ ถ้ายังต้องการที่จะให้มันเห็นชัดกว่านี้เราก็ตอกไปเรื่อยๆค่ะจนเห็นสีขาวอยู่บนใบไม้เนี่ยเออสีเขียวอยู่บนใบไม้เนี่ยน้อยที่สุด ค่ะนั่นหมายถึงว่า ลายก็จะชัดขึ้น จริงๆยังไม่ได้คิดว่าจะทำตอนนี้เพราะว่าบังเอิญว่าไปได้ใบไม้มาก่อนนะคะพอเอาใบไม้มาแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ทำเลยใบไม้มันก็จะเริ่มเหี่ยวเฉาไปมันไม่มีความสดน้ำมันก็จะแห้งไปเรื่อยๆแต่จริงๆถ้ามันไม่เยอะเนี่ยเราสามารถเอาไปใส่ตู้เย็นได้นะคะอย่างดอกไม้เนี่ยเอาไปใส่ตู้เย็นหรือใส่ช่องฟรีซได้เลยค่ะ แล้วเวลาเราเอามาทุบเนี่ยน้ำ น้ำของใบไม้หรือดอกไม้เนี่ยมันยังชุ่มอยู่นะคะ ก็เลยต้องรีบทำก่อนค่ะกลัวว่าใบไม้จะแห้งเอามาเยอะเลย สีของดอกไม้ดอกใต้ติ่งเนี่ยค่ะเขาซึมลงไปหมดละ ค่ะพอแล้วทีนี้เราก็จะมาลองเอาใบไม้ออกค่ะ ลอกเทปออกนะคะนี่จะเห็นว่าใบไม้เนี่ยเขาจะติดเทปออกไปเลยเป็นการลอกแบบง่ายๆเลยค่ะไม่ยุ่งยาก มันเป็นผลดีของการใช้เทป อย่างหนึ่ง ออกมาได้ทั้งใบ สีของใบไม้ใบใหญ่ที่เข้มเนี่ยค่ะมันก็จะออกเป็นสีเข้มสำหรับใบไม้ที่เป็นใบไม้อ่อน สีก็จะอ่อนตามของใบไม้ด้วย ลอกออกหมดแล้ว แล้วก็สีก็แห้ง ผ้าแห้งนะคะไปแช่น้ำสารส้มแกว่งน้ำสารส้มก่อนแล้วก็เอาไปแช่ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้ว ขยำขยำค่ะเสร็จแล้วก็เอาผึ่งเลยผึ่งลมแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ สำหรับผลงานการทุบใบไม้ เสร็จไปแล้วนะคะก็ ถูกใจเลยล่ะค่ะ ชิ้นแรกที่ทดลอง ว่าผ้าเราไม่ต้องซัก ใบไม้เราไม่ต้องแช่ แล้วไม่ต้องนึ่ง เสร็จแล้วก็เสร็จเลย ถ้าถูกใจ และเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอย่าลืมนะคะให้กำลังใจกันนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปมาใหม่ให้ย่าต้อยด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณและก็สวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ